สามสองสองเจ็ดแปดนะคะเนาะผู้ละคนก็ได้แม่นบ่มื้อนี้
ค่ะแม่นออกทั้งสองแปดทั้งเจ็ดแปด
ครับผม
อืมนั่นล่ะค่ะมื้อแลงก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ
ครับผม
หามันเป็นสิบเก้าเก้าศูนย์เนาะค่ะก็บ่แน่เดี๋ยวรอติดตามปู่ก่อน <laughs> ปู่เลาสิว่าจั่งใดเลาสิให้อาหารเท่าใด
ครับผม <chuckles> ครับ
แต่ว่าผู้ใดมามื้อมื้อนี้เราให้เท่าใดก็กำสิบเจ็ดสิบเก้าค่ะ
สิบเก้าครับ
ให้สิบเก้า
อืมสิบเก้าเนาะค่ะเนาะ
จ่ายทิปนางรำก็ สิบเก้า แจก
อ่า
ค่ะสิบเก้า
ทิป
นางรำสิบเก้า
ครับผม
ค่ะเป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าเนาะ
ครับ
ล่ะพี่นี้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
กับอีกอันหนึ่งก็คือเก้าสิบเจ็ด
อืม
แหละครับก็ฟัง
เก้าสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดอย่าลืมเก้าหนึ่งเจ็ดหรือว่าเก้าเจ็ดแม่นบ่
ครับก็ฟังดีๆ ครับครับผมครับ
ครับ
เอาปูยกมือค่ะ
ผม
เออ
แม่ครัว
อืม
สิบสี่
ปูยกมือแม่นค่ะ
โอ้อย่าลืมเด้อเอกสิบสี่มื้อแลงอย่าลืม
ครับ
อืม สิบสี่
อันนี้เบี้ยว <laughs> มันใส่บ่ได้แล้ว
<laughs>
โอ้เดี๋ยว
ใส่อยู่ดีปู่เต้นแรงแล้วบ่ใส่บ่ได้เลย
อา
เออเอาคุมใส่เอาโทษเราแล้วได้เข้าได้
เดี๋ยว
อือฮึ
<laughs>
<laughs> ขอได้
เต้นซื่อๆก็แม่นเบี้ยว <laughs>
<laughs>
คือโทษดีถ้าเข้าได้ปั๊บมันแม่นอ่าปู่เราก็อยากเต้นเนาะค่ะคิดว่าแม่นปู่เลาสิบ่เต้นมื้อนี้
ครับผม ครับ
เต้นอย่างสนุกสนานนะคะ
เอฟ ซีว่าเป็นตาม่วนหลาย เอฟซีว่า
เห็นลูกหลานมาเดะครับผม
เออเออมันก็นี่ล่ะห่าเที่ยเพิ่นให้เราคลายเครียด
ครับ
ครับผม
เอ่อผ่อนคลายความเครียดแม่นบ่
ครับ
ห่าเที่ยเด็กลูกหลานบ่โชคบ่หมานผู้บ่มีเงินมีคำมีแต่ผู้จำเป็นมีแต่ผู้เดือดร้อนเนาะค่ะช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ครับ
ก็คือว่าล่ะอันนี้ก็ เอฟ ซี เนาะค่ะเพิ่นผ่านทางช่องแตงโมมาเนาะค่ะมีหลายผู้หลายคนเนาะค่ะเดี๋ยวจั่งเอาขึ้นให้ปู่เนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็นั้นมาเรื่อยๆอยู่ดอกค่ะเพราะว่าผู้ซุมฝากอันวันมาเนาะค่ะก็เฮ็ดต้นเงินขึ้นนำมื้อ
ครับต้น
ค่ะ
นี้นะคะ
ประปาครับผม
ค่ะเฮ็ดต้นผ้าป่ารวบรวมกันเดี๋ยวจั่งใดก็อาจสิเป็นวันที่สามสิบเนาะค่ะสิไปแห่ต้นผ้าป่า
ครับผม
ค่ะเพราะว่าบุญกฐินอยู่ทางหน้าหลายแต่ว่าสิ้นเดือนนี้ขอปู่เด้อปู่เอ้ยบุญกฐินหลายหลายดอกบ่ไหว
อืม อือฮึ
แม่นค่ะ
<laughs> ทั้งบุญ
<chuckles>
หลายวัด
กฐินฐินก็สิได้ไปช่วยหลายหม้องนะคะเทิงวัดปู่เททองเนาะค่ะวัดปู่เททองก็
ครับ ครับผม
ตกใจ
คือวันที่สิบห้าสิบหกแล้วก็วัดโนนจำปาวันที่เท่าใดก็วันที่ยี่สิบสามค่ะยี่สิบสามถึงยี่สิบสองนี่ล่ะค่ะก็สิได้ถามเพิ่นใหม่นะคะ
อืม ครับผม
เออเราเฮ็ดตามงบประมาณเราเนาะค่ะได้เท่าใดก็เท่านั้นเนาะค่ะรวบรวมกันไป
ครับผม ครับ
กฐินสามัคคี
เออกฐินสามัคคีเนาะค่ะเป็นกฐินสามัคคี รวบรวมกันไปเนาะค่ะเนาะ
เป็นกฐินรวมธรรมดาเนาะแม่ครู
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าผู้ลางคนก็ถามมาเนาะค่ะว่าสินั่นไสแต่ว่าเราก็เฮ็ดกฐินสามัคคีเลยเราบ่ได้เป็นเจ้าเนาะเราบ่ได้เป็นนั่นเออ
ครับผม บ่ครับบ่ได้เป็นเจ้าภาพเจ้าหยังครับผม เพราะว่ามันก็ยากหลายทาง
ค่ะ แม่นมันยากหลายทางเทิงทางวัด
แล้วก็มันก็ มันก็ใช้จ่ายหลายทางครับผมว่าง่าย
เออถ้ามันจ้องานพร้อมเดะบัดนี้มันจ้องานเราเราเร่งเฮ็ดงานช่วงนี้เนาะค่ะ
ครับผมครับผม ครับงะ ครับ
เทิงปูกระเบื้องแม่ครูก็สิปูกระเบื้องอั่นอยู่พระสังกัจจายน์
ครับ
เพราะว่ายังบ่ทันปูกระเบื้องเลยค่ะ
ครับ
อันอยู่หม้องฐานเพิ่นหม้องเรา
ครับ
ไปกราบคารวะนั่นล่ะก็เลยสั่งช่างเสย
โอ
ให้เพิ่นไปอั่นติดกระเบื้องปูกระเบื้องให้อีกเด้อเด้อ
้ โอ้ โอ้ ปูกระเบื้อง โอ้ อั่น หม้องแท่นปู่สังกัจจายน์
แม่นของพระสังกัจจายน์คือคือเทไว้ซื่อแต่ว่าบ่ทันได้
ครับผม ครับคันได้เท โอ้
ติดกระเบื้องปูกระเบื้องนั่นล่ะค่ะ
ผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพก็ได้ตั่วหนิ
เออได้ค่ะขอมื้อแลงขอให้ได้
ครับผม ครับผม
ขอให้ได้รางวัลมื้อแลง
<laughs> ครับ อ่า
อ่าลองลองเบิ่งเนาะค่ะ
เอฟ ซี ท่านครับผม
ขอ
รอ
ครับ
เด้อปู่มันขาดบ่ได้
ติดตาม
ครับ ตั้ง ตั้งอธิษฐานเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซีผู้ใดอยากเป็นเจ้าภาพปูกระเบื้ององค์ปู่สังกัจจายน์
<laughs> เออ เออ
ครับผม
ว่ากดผิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนะโมปู่ชีวกาปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องลูกหลานมาขอพรจากองค์ปู่มาขอโชคขอลาภขอโชคขอมาจากพิธีให้ปู่เรียบร้อยแล้ว
เออฮะมาเออนั่งนั่งอืมนิมนต์ปู่ตาปู่คือพระขาวปู่พุ่มปู่ปู่คุมเจ้าชื่อเจ้าข้างเจ้าบาทเจ้าเขาเต้นหลายก็เสียงแหบเลย
สาธุปู่ ครับปู่
เต้นคักหลายเสียงแหบข้าเจ้าห้องเออเออเออดูกันคือเห็นว่า
<chuckles> ม่วนนำลูกนำหลานบ่ปู่
มวนดูว่าบ่มวนจังไดเนาะ
ครับปู่ อา
บ่มวนคือคือคือ
ครับปู่
เรื่องให้คนมวนคือให้คนมีความสุข
ครับ
เอฟซีผ่านทางช่องผู้ใดกัน
แตงโม
ของอีนางแตงโมบอกว่ามันของดื่มเออตาได้ได้ยืมเต้นแล้วตาว่า
<chuckles> ครับปู่ <chuckles> มันเสี่ยเอกเอามานั่นบ่ปู่
อืม
<laughs>
อื
เออ
มอย่าปาก
<laughs>
ตาได้น้องตึง
ครับปู่
ว่ามันตาได้เนี่ยอันนี้
ติปู่
กระปากกระปาก
ครับ
แช่เดี๋ยวอีนางก็กอยเดี๋ยวรางวัลอยู่นะ
แซ่บแม่นบ่ปู่
จ้าปู่
เออให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อห่างมือดีได้ทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยให้ถึงให้ไว้ทุกคนอืม
สาธุ ครับ
อันนี้เอฟซีผ่านทางช่องยิ้มแล้วรวยมาเนาะ
ครับ จดคันได้เครื่องอยู่ปู่เอ้ย
เออให้ลูกร้านมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยแล้วลูกเด้อนะ
สาธุปู่
มาเปิดกันคืออ่าหมดยัง
นี่ของลูกจ้ะปู่
อันนี้ของอีนางกอกอย
จ้าถวายยังกินแรง
อีนางกอกอยอีพ่อเออซื้อเลขก็ไม่ถูกเป็นยังคือบ่ถือชื่อบ่ถือช่องโอ้
อืม <chuckles>
ยพ่อบอกได้แต่ว่า คือบ่ได้หรือบ่ถ้าเอามาแล้ว
จ้าปู่
มันจะไม่เงินเฮา
จ้า <chuckles>
เอาสองทุ่มครึ่งว่ะ
จ้า
เอารอบห้าทุ่มล่ะปู่
ก้อยก็ได้กิน
มันค่อยแม่นเงินเรา
ก้อยก็ได้กินแล้วเนาะ
จ้า
ได้กินแล้วแล้วสองทุ่มครึ่งว่ะ
ครับปู่
จ้า
เออก็ว่าคือเขาบ่นอนเนาะอืมเอาจังคือเอาจังคืออ่ะผู้บ่ท่านใดกับมือนะอื้อนั่งก่อนก่อน
ครับ
จ้าปู่
มือมีจัดการจัดงานวันที่สิบเก้าเออจัดการจัดงานวันที่สิบเก้านางรำกับมือตะพูไงไงได้ติ๊บก็ได้ติ๊บคงละสิบเก้าบาทแม่นบอก
จ้า
ครับปู่
การสิบเก้านั่นแหล้วเมื่อมือเมื่อเบื้อง
สิบเก้าเบิดมื้อเบิดวันติปู่
ก็ได้สิบเก้านั่นแหละอืมแต่ว่าอีนางกอกอย
จ้าปู่
ไปชื่อรากชื่อก้อยชื่อชกเล็กมาคือให้พ่อกินพ่อคือให้ตั้งว่าน
จ้า
รถบักเสียเอกคือขั้นไหนมา
ขี่รถ
หกสองสี่หนึ่งจ้ะปู่
ครับ
ไม่ใช่อืม
รถตู้บ่ครับปู่
อ๋อ จ้ารถตู้หก หกสามหกศูนย์จ้ะปู่
มือละคือรถกูเด้อ
จ้า
มือแรกเด้อ
จ้า
ครับ
รถตู้ไปส่งนางรำ
เออมันจะคือได้เอาอันนี้ละเอารถตู้นั่นแหละอาหารแรงวันนี้คือรถตู้เนาะ
ครับ
ไม่จะถึงว่าการแต่ว่าชิบเข้าคนชิบเก้าคนอืมคือนี้พิจารณาอ้าวคือได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานด้วยเนาะ
สาธุ
ใจเกิน
สาธุปู่
เหลือใครอีก
เขียนยังไม่เสร็จจ้ะปู่
เออแค่แล้วถ้าก่อนจะเจรจากันเจรจาพาคืออาหารการกินพ่อก็ได้กินแล้วนะลูกเนาะ
ครับปู่
จ้า
มือนี่ร่างรำมือชิบชีเข้ามา
จ้าปู่
อืม นางรำมือสิบสี่ได้ติ๊บคนละหนึ่งร้อยสิบเก้าหนึ่งร้อยสิบเก้าใช่ไหม
ครับปู่
เออได้อิ่มน้ำสำราญกันดูดอกเออลูกร้านได้มาเฮ็ดมาห่วมน้ำกันมามวนมาเงึ้งเออมาหอยแขนหอยขาไปน้ำกันเนาะลูกเนาะเออให้ลูกร้านมือฉกมือราบมือฉกมือไม้อายุวันนะสุขภาระเฮงเฮงแล้วก็รวยรวยมือวันที่หนึ่งนะอืมไก่คือหอดส่วนจอหม้อไก่มาแล้วไก่คือออกพรรษาราพระเจ้าเนาะลูกเนาะ
จ้า
เป็นเดือนตุลาออกพรรษาราพระเจ้าวันที่หนึ่งเลยอีพอข้างอีพอบอชอยบอมือเงื่อนไขกระถินได้ว่าค่ะไปจองไปเลยยืมกระถินนะไปจองไปเลย
จอง จองเลยแม่นบ่ปู่
ทิพเก้าวัดอืม
สิบเก้าวัด
อืมจองสิบเก้าวัดแค่นั้นเนาะเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้ใจเย็นนะลูกนะ
ครับปู่
เออไม่แค่หนึ่งให้ลูกร้านได้คือใจกลางอธิษฐานจิตขอพรจากองค์ปู่คือพระค้าปู่ตาปู่พุ่ม ปู่บุญคุ้มเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่องพร้อมกับองค์ปู่พญานาค กับท้าวเวสสุวรรณนะลูกนะ
จ้าปู่
เออมันจะถือได้เข้าใจว่า ข้างจังขันลูกร้านเออมีความหวังอีพอเปิดกู้มือนี่ได้หรอ บักเสียอีกเปิดกู้มือนี่
ครับปู่
เปิดกูวันที่สิบเก้าเข้าใจไหมสิบเก้าจะก็สิบเก้า เปลี่ยนแปลงว่าพอหอว่าที่หนึ่งไม่เปลี่ยน บ่เปลี่ยนแปลงเด้อ
ครับ
ค่ะ
เออเดี๋ยวจะบุญวาสนาไขมันนะลูกเนาะ ผู้ใดอยากคือผู้ใดอยากกินอยากทานก็อธิษฐานเอาเด้อลูกเด้อ อยู่ที่บุญบารมีของเรา บางคนบ่เคยเคยเคยสั่งอืม กับมือแต่อยากได้อืมเคยจังไรขั้นใดเราจังสิเฮ็ด เหลือกินเหลือใช้จังสิเฮ็ดผันวาดิอืม คนคือบ่คือกันเนาะ ผู้รักคนกะชะชกทางบุญไปสักก่อนจังสิมีโชคมีลาภมีโชคมีหมาน เออมันแล้วแต่บุญสินท่านไขมันเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออทั้งรับมือนี่เออ คือเอารู้อีกค่าก่อนนะ
จ้าปู่
คือเอารู้ว่า
จ้า
ค่าก่อน
ครับ
จ้าปู่
ก่อนแรก อืม กินเนี่ยกินพ่อก็ได้หรอก
จ้า
พ่อว่าได้กินหลวงกินหลายบ่ได้กินหมดเลย
ครับปู่
จงไว้หูจักบ่จงไว้จักข้าม
จักคำครับ
เก้าสิบข้าม
เก้าสิบคำ
จงไว้เก้าสิบข้ามให้ลูกให้ร้านได้รู้ได้กินรู้เด้อ
ครับปู่
เออให้ลูกให้ร้านได้รู้ได้กินคือนั่งหนักหน่อย เออผู้ขาบ่ได้กินหรอกผู้ขาบ่กินมาค่ะไม่เป็นไร อีนางว่าหมอกินไม่ได้ก็ไปกินตำปลาแดก
<chuckles>
กินตำปลาแดกพวกนี้จะกินก้อยถอยห่างๆเนาะ
ครับ
ครับปู่
อืม มาเปิดกันขายได้ยืมกันคือกินยืมแล้วคือข้างในแล้วเด้อ
ครับ ครับปู่
อยากกินข้างในไว้ให้ผู้อื่นกินน้ำ
ครับ
บักเสียเออคือกันอยากกินข้างใน เออพอจงไว้เก่าถือเงิน
<laughs> ครับปู่
ครับ
อย่าไปกินหลายจงไว้ให้ผู้อื่นกินน้ำเข้าใจว่า
ครับ
ครับปู่
เออว่ามันโมเอาโมเอาโมเอาได้เหมือนกัน กูลืมบ่ได้กินน้ำเพราะฉะนั้น จงไว้ให้ลูกให้หลานกินน้ำเข้าใจว่าลืม
ครับปู่
เอออย่าเอาแต่จะขอบักเสียเออคือกัน
ครับ
ตรงไว้อีนั่งก็ก็ได้กินน้ำเขาดูดิ
จ้าปู่
ได้ต้อยน้ำเขาดู
<laughs>
ต้อยมาก
จ้า
ได้อยู่เนาะโอเค
สาธุ สาธุครับปู่
มาอีนั่งนั่งเนาะ